ไปดูความสามารถของเด็กๆกันนะครับ โรงเรียนดนตรียามาฮ่าเปิดงานแสดงคอนเสิร์ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมาที่โรงแรมณเวลาโรงเรียนดนตรียามาฮ่าราชบุรีได้จัดงานแสดงคอนเสิร์ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถด้านดนตรี โดยมีนายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นประธานเปิดงาน นายกฤษณะแก้วแดง ประธานบริหารโรงเรียนดนตรียามาฮ่าราชบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนำความรู้ความสามารถที่ได้เรียนมาแสดงต่อหน้าสาธารณชน ใช้ความคิดสร้างสรรค์ทางดนตรีให้เกิดความสนุกสนาน สำหรับโรงเรียนดนตรียามาฮ่าราชบุรีได้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรยามาฮ่าซึ่งเป็นหลักสูตรมาตรฐานสากลรับรองโดย Yamaha Music Foundation ประเทศญี่ปุ่น มีระบบการเรียนการสอนสอบวัดประเมินผลที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก และกว่า แปดสิบห้า สาขาในประเทศไทย ในส่วนโรงเรียนยามาฮ่าสาขาราชบุรี ได้เปิดดำเนินการสอนวิชาดนตรีสากลตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สิบเก้า ปี มีนักเรียนที่ผ่านการเรียนกับสาขาราชบุรีกว่า หนึ่งหมื่น คน และมีผลงานนักเรียนมากมาย ทั้งได้รับถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขันระดับประเทศ และนักเรียนยังสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในระดับมหาวิทยาลัย
หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า